นาฬิกาจับเวลาแบบดิจิตอลสำหรับใช้จับเวลาออกกำลังกายทำอาหารทำเบเกอรี่ ใช้งานได้อเนกประสงค์ วางไว้ตรงไหนของบ้านก็ดูดี ด้านหลังมีแผ่นแม่เหล็กสามารถยึดติดกับเหล็กได้แบบนี้นะครับ แม่เหล็กเหนียวไม่หลุดง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตั้งแบบนี้วางไว้บนโต๊ะได้ รูนี้เราสามารถแขวนได้นะครับ รูเอาไว้สำหรับแขวน ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ แบบนี้นาฬิการุ่นนี้ใช้ถ่านแค่ก้อนเดียวนะครับ เป็นถ่านก้อนเล็กๆ แบบนี้ เป็นถ่านขนาด 3A นะครับ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อนาฬิกาไปทางร้านก็จะแถมถ่านแบบนี้ให้ 2 ก้อนนะครับ การใช้งานนาฬิกาจะเปิดปิดด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สามารถจับเวลาได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับ สามารถจับเวลาเดินหน้าและถอยหลังได้มากสุด 99 นาที 59 วินาทีนะครับ จับเวลาเดินหน้าเรากดปุ่ม Start นะครับ เวลาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็กดหยุด จะรีเซ็ตเวลาด้วยการกดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ แบบนี้เวลาก็จะกลับมา 00 ส่วนจับเวลาถอยหลังเราจะจับเวลาได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบวินาทีกับแบบนาที ปุ่มนี้เป็นแบบวินาทีนะครับ จับเวลา 3 วินาที เริ่ม พอครบเวลานาฬิกาก็จะเตือนแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มจับเวลานาทีนะครับ แบบนี้นาฬิกาสามารถจับเวลาได้สูงสุด 99 นาทีกับอีก 59 วินาทีนะครับ นาฬิกาสามารถจับเวลาได้สูงสุด 99 นาที 59 วินาทีแบบนี้นะครับ เมื่อเราตั้งเวลาเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Start เวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการจับเวลาเราก็กด Stop เสร็จแล้วก็เคลียร์นะครับ แบบนี้ก็จะกลับมา 00 นาฬิกามีทั้งหมด 6 สีให้เลือกนะครับ มีสีฟ้า สีส้ม สีขาว สีดำ สีชมพู และสีเขียว นาฬิกาจับเวลา 1 ชุด ราคา 159 บาท ก็จะได้ถ่าน 2 ก้อนกับนาฬิกา 1 ตัวนะครับ ในราคา 159 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ